รายงานดังกล่าวเนี่ยอาจจะต้องจับตาดูว่ามีการบ่งชี้ถึงกำหนดระยะเวลาในการปรับลดมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของเฟดชัดเจนอย่างไรนะครับแล้วก็คณะกรรมการ ของ FOMC แต่ละท่านเนี่ยมีความเห็นกันอย่างไรในการปรับลดมาตรการ QE นะครับซึ่ง ผลการประชุมของ FOMC เนี่ยค่อนข้างสำคัญนะครับอาจจะมีการบ่งชี้ถึงอนาคตในส่วนของการปรับลดมาตรการ QE ในการประชุมของปลายเดือนนี้ได้อีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ในส่วนของ ตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรประจำเดือนธันวาคมที่จะเปิดเผยในวันศุกร์นี้นะครับตรงนี้คาดการณ์ว่าน่าจะเป็นบวกกับตัวทองคำนะครับเพราะว่าตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรครั้งก่อนนะครับอยู่ประมาณ 200,000 กว่านะครับแต่ครั้งนี้คาดการณ์ว่าตัวเลขการจ้างงานเนี่ยน่าจะอยู่ณระดับ 190,000 ปลายๆนะครับก็ถ้าเป็นไปตามคาดการณ์ก็น่าจะเป็นปัจจัยหนุนกับตัวราคาทองคำนะครับประกอบกับมีการแถลงการของประธานเฟดสาขาฟิลาเดลเฟียนะครับซึ่งออกมาเตือนในลักษณะของอาจจะเกิดฟองสบู่ในตัวสินทรัพย์นะครับแล้วก็
ครับผม
ตัวในส่วนของสกุลเงินดอลลาร์ที่มีการแข็งค่าขึ้นมานะครับจากการปรับลดมาตรการ QE นะครับตรงนี้ก็ยังเป็นปัจจัยบวกกระตุ้นหนุนพยุงราคาทองคำไว้เช่นเดียวกันครับ
ได้ครับมาดูกันส่วนของ Set 50 นะครับเช้าวันนี้สัญญาณนะครับทางด้านของ Set 50 เอง 822 จุดครับตรงนี้กลยุทธ์ลงทุนในส่วนของ Set 50 Future ทำไงดีครับ
ครับถ้าเป็นตัว Set 50 Index Future นะครับถ้าเป็นตัว Series H เนี่ย ยังแนะนำนักลงทุนนะครับอาจจะรอดูในส่วนของการตั้งฐานให้ได้เหนือระดับ 800 จุดนะครับถ้าตัวดัชนีเนี่ยสามารถยืนเหนือระดับ 800 จุดได้โอกาส rebound กลับขึ้นไปอีกครั้งก็ยังมีอยู่นะครับแต่ถ้ายืนไม่ได้เนี่ยโอกาสจะปรับตัวลงต่อก็มีค่อนข้างสูงแต่ถ้าในส่วนของการ rebound ขึ้นมาเนี่ยอาจจะจับตาดูตั้งแต่โซนระดับ 826 ถึงระดับ 835 นะครับถ้ารับความเสี่ยงได้น้อย 826 เนี่ย ถ้ายังผ่านไม่ได้ก็มีการปิดสถานะทำกำไรไปก่อนสำหรับคนที่มีการถือรองเอาไว้หรือว่าถ้าคนที่รับความเสี่ยงได้อยากจะเสี่ยง short ก็เสี่ยงนะครับแต่ถ้าตัวดัชนีเนี่ยขยับขึ้นไปทดสอบระดับ 835 จุดแล้วขึ้นไปยืนได้เนี่ยคนที่ถือ short เอาไว้อาจจะต้องมีการปรับพอร์ตอีกปรับสถานะอีกครั้งหนึ่งแต่ถ้าขึ้นไปยืนไม่ได้ยังไงก็ยังมีโอกาสย่อตัวลงมาอีกครั้งหนึ่งครับ
ได้ครับคุณวรุษวันนี้ขอบคุณมากนะครับ
ครับขอบพระคุณครับ
ครับสวัสดีครับและนี่คือมุมมองการประเมินกันนะครับทางด้านของทิศทางราคาทองคำเองครับช่วงนี้จับตาดูกรอบค่อนข้างแคบทีเดียวนะครับกับแนวรับให้ไว้ประมาณ 1,226 เหรียญแนวต้านนะครับซึ่งอาจจะผ่านได้ยากพอสมควรครับช่วงสั้นๆแบบนี้หลังจากมีการปรับตัวขึ้นมา 3 วันทำการติดต่อกันนะครับแนวต้านให้ไว้ 1,250 เหรียญหากมีการขึ้นไปทดสอบแล้วยังไม่สามารถยืนได้นะครับอาจจะพิจารณาในการปิดความเสี่ยงลด position บางส่วนทยอยขายออกมาก็ได้นะครับโดยปัจจัยสัปดาห์นี้ติดตามกัน 2 สิ่งสำคัญครับทั้งการรายงานการประชุม FOMC ครั้งล่าสุดเดือนธันวานะครับว่าความเห็นของเจ้าหน้าที่แต่ละคนจะเป็นอย่างไรบ้างพุธนี้จะได้ทราบกันส่วนของวันศุกร์นะครับก็ติดตามอีกหนึ่งตัวเลข Non-Farm Payroll